โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมพาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ห้องเครื่องสวยจริงๆครับคันนี้เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ เพจเดิมโรงงานนะครับ ของแท้เลยฟอยล์พลาสติกหุ้มยังไม่ออกเลยนะครับ ยังไม่โดนแกะออกเลยนะครับ เดิมจริงครับคันนี้ ฝากระโปรงของเดิมนะครับ ของเดิมเลยสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบนะครับน็อตฝาแทบไม่ขยับนะครับผม อืม แต่ว่าสีเคยเคลียร์มาบ้างแล้วนะครับ บางจุดนะครับคันนี้ สวยครับสวยเดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องนะครับล้อแม็กเดิมยังอยู่นะครับนี่ครับแม็กเดิมถ้าใครไม่อยากอ่าไม่อยากได้แม็กแต่งนะครับ ไม่อยากได้อ่าเลนโซ่ชุดนี้ที่ผมจัดทรงนะครับ เดี๋ยวใส่แม็กเดิมให้ ถ้าใส่แม็กเดิมนะครับ ราคาลดทันทีอีก สองหมื่น เลยนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะ ถ้าชอบล้อเดิมๆนะครับ ผมลดให้อีก สองหมื่น จัดล้อเดิมให้นะครับผม แต่ว่าที่จัดทรงมาก็หล่อเลยนะ ใบพัดเล็กนะฮะ เลนโซ่แท้ด้วยแม็กแท้นะครับ อ่าแม็กเดิม อ่า ส่วนนี้แม็กแท้ เลนโซ่แท้นะครับ น็อตสีประกับครอบดุมนะครับ จัดทรงมาเรียบร้อย นะครับ ยางแม็กซิสนะครับ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ดอกยังเหลือเยอะนะครับ ดอกยังเพียบเลย ยังพอใช้ได้อีกยาวๆครับ สองปี สองปี สามปีน่าจะได้นะครับ ยาง ดอกยางขนาดนี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องกันต่อเลย ภายในสวยจริงครับ ชอบภายในนะครับ แกดูแลรถจริงๆ อาจจะเป็นเพราะแสงนะครับ แต่ว่าเบาะจริงนี่สวยมาก เนียนนะครับ เนียนเลย โอเค นี่ครับผม คอนโซลแดชบอร์ดสวยครับ ภายในสวยกริบเลยครับ เนี่ย มัน มัน มันเป็นแสงมันหลอกตานะครับ แต่เบาะจริงอ่ะ มัน มันสวยมาก อ่า แต่ว่าถ่ายออกกล้องแล้วมันจะดูเป็นดำๆค้ำๆหน่อยนะครับ เบาะจริงสวยครับ เบาะแคปยิ่งสวย อ่า ข้างหลังอ่ะ ประมาณนี้เลย โอเค ฟังเสียงเครื่องกัน เลขไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะฮะ รถ สิบแปด ปี ตอนนี้ปี หกหก คันนี้รถปี สี่แปด นะครับ อายุครบ สิบแปด ปีพอดี เฉลี่ยแล้วผมคำนวณมาแล้วนะครับ ตกวิ่งแค่ปีละ หมื่นสองพัน กว่าโลเท่านั้นเอง ถือว่าวิ่งน้อยนะ หมื่นสองพัน โลอะครับ รถคันนี้วิ่งปีเดียวอะต่อปีอะครับ วิ่งน้อยมาก แอร์เย็นนะครับ เดิม เดิมยันเทป หาม้วนไม่มีแล้วครับทุกวันนี้ อ่า แต่ว่าได้เทปเดิมติดรถนะครับ หายากไม่มีละ อ่ะ เอาไว้สะสมแล้วกันนะครับผม เสียงเครื่องนุ่มเงียบนะครับ นี่ นิ่งเงียบเลย ตามสไตล์ครับผม ตามสไตล์ สี่ เจ เจ หนึ่ง เป็นบล็อกที่ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกนะครับ ใช้ดีใช้ทน ใครบอกว่าเครื่อง สามพัน Isuzu กินน้ำมันนะครับ ผมขอเถียงนะ ผมใช้จริงคันนี้ถือว่าประหยัดน้ำมันอยู่นะครับผม โอเค ท่านใดสนใจ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง โทรหาผมได้เลยครับ เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนอง จังหวัดอุบลราชธานีครับผม เครื่องนิ่มมาก